อ๋อ อี พี สอง
โอ้ให้เป็นตัวแล้วครับอาจารย์
อ่า อีพี สองนะครับพี่น้องเนี่ยครับเออเมื่อกี้เนี่ยไปเบิ่งอันสวนสวนผักสวนหญ้าวันนี้ไปเบิ่งทุ่งนาได้บ่นี่
นี่รู้ รู้บ่ครับหมากอิหยังนี่เฮ็ด
มาอีหยังครับนี่
เนี่ยบางอย่างยังรู้บ่
บางหญ้ายังครับนี่
บางอย่างควายงูครับนี่
บางหญ้ายังเกาะ
ควายงูครับ
เฮ้ยงู
แม่นนี่
มันเป็นยาบ่
เป็นยาครับ
หากมันเนาะ
ทั้งเบิดเลยทั้งต้นทั้งหาง
เอา บ่ทั้งเบิดเลยบ่เอาไปต้มน้ำเนาะ
ไปต้มน้ำกินครับ
ไปต้มน้ำกิน
แม่นตาย
ต้มน้ำร้อน
ตายบ่ตายก็บ่รู้เด้อ
เออตายบ่ตายอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
กินได้อยู่
กินได้อยู่ต้มแล้วก็กิน
แม้นเป็นยานะครับ
เออในทางไปให้ไปหน้าพี่น้องเออนี่โอ้นี่เพิ่นก็เอารถมาเกตมายังให้อย่างดีพุ่นนี่
นี่มาไงนี่
ใช่ล่ะ
เกลือต้นมะเกลือ
มะเขือ
ครับจะทายพยาธิครับ
เนี่ยทายประหยัด
แม่น
เออมีอยู่ในป่ามีสมุนไพรวัด
นี่มันค่อมร่อมนี่รู้จักบ่นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่มันค่อมร่อมกินได้
เออนี่บ่นี่บ่ผักคอมล้อมบ่นี่
แม่นหมากหมากสูงสีดำดำหวานหวาน
เออกินได้คือกันบ่นี่
กินได้ครับ
หมักลำพอง
อ๋อมันมีหมากอยู่นี่หมากสุกมันนี่เนาะ
ค่อมร่อม
คำลบ
หมากคอมล้อมบ่
แต่ว่าบ้านเนี่ยมันกินได้อยู่แต่ว่าถ้ามันสุก
เออ บ่
บ้านผมเป็นหมักลำคลอง
มันสิหวาน น้ำคลองบ่ครับน้ำ
แม่นบ่ นี่บ่อาจารย์
เนี่ยมันกินได้แต่ว่าตอนนี้มันแห้ง
อ๋อมันแห้งแล้วเอาเม็ดไปปลูกก็ได้เนาะ
ได้
โอ้ต้นมะเขือ
หวานหวาน เกลือ
ให้เกลือบ้านผมบ่มีแบบนี้
ใช้ใช้ต้นมะเขือสิเบิ่งตัวไหนนี่บ่นี่บ่แม่นอยู่บ่นี่
แม่น
โอ้ต้นพุ่น
โอ้น โอ้หามเลยพูดทำ
อันนี้ อันนี้หยัง
เอามันม่วนนี่สิล่ะ
อันนี้มันตัวนี้
อันดูอีพี่
ต้นค้อยบ่ต้นค้อยตัวนี้
ต้นก้อย
เออต้นใหญ่เลยต้นบ่แห้งต้นบ่แห้ง
ต้นบักเกียนี่ไปให้เอาต้นบักเกียก้อย
นี่คอมร่อม
เออบอกผมโอ้ยเนาะ
ต้นคอย
เออ
หญ้าคอมมิวนิสต์หญ้า
เป็นยาหากมันเป็นยากันนี่
หญ้าคอมมิวนิสต์ครับ
หากมันก็เป็นยากันเอาไปต้มแม่นบ่
อันนี้บ่รู้นี่
บ่
ต้นลำห้างนี่ครับนี่
อืมโอ้พุ่นน่ะสะเล็งเพิ่นสิ่งสะเล็งพุ่นน่ะ
ยาผูกผมครับยา ต้นลำห้างยาผูกผมครับ
อืมเอ้ามีอันนั้นนำตัวนี้ดอกอัญชันดอกอัญชันนี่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 ผู้ใดหัวล้านนี่เอาไปทาหัวเขามาแม่นบ่นี่นี่ดอกอัญชันโอ้น้ำปลาน้ำผางทางก็มีเว้ยดอกอัญชันอืมพุ่นน่ะโอ้มีหลายดอกเลยนี่ดอกอัญชันพี่น้องเลยโอ้ยมันหอดถุงขยะเพิ่นได้เพิ่นทิ้งขยะไว้แถวนี้เนาะอาจารย์นี่บ่แม่นต้นมะขามป้อมบ่นี่โอ้ยบ่แม่นเนาะ
ต้นไม้
คือต้นมะขามป้อมนี่บ่แม่นเลย
ต้นไม้
สามแปดตัวนี้
ต้นไม้
มะขามแปร
ต้นไม้ต้นไม้
ใส่แต่ทางไปหน้าพุ่น
หมดแล้ว
บ่แม่นทางนี้บ่
มันบอกไปยางมาหลุดแล้ว
อาจารย์ทางไหนทางไหนนี่ทางนี้บ่
ครับไปนี่ก็ได้นี่
บ่
นี่ยาสมุนไพรครับอาจารย์ถ้าเลือดออกหรือว่าอย่างเอา
อิหยังก็สาบเสือบ่หรืออิหยังเขาเอิ้น
ใบลำห้าง
เรื่องสาบเสือ
ไม่สาบเอิ้นหลายๆเออ
สาบเสือใบลำห้าง ถ้าเลือดออกนะครับเนี่ยอันเอา
เออเลือดออกอุดแผลได้
แมนอุดแผลนะครับ
ถือถ้าถือลูกปืนใหญ่ดิ
ตายเลยครับ
ตายเลย
แมนอันนี้เอาไปใส่ผมเนี่ยผมเกิดเด้
โอ้ผมเกิดด้วยกัน
แมน
โอ้ผมจะขอกมาพี่ใหญ่นี่ล่ะ
นี่นี่นี่เชื้อตดหมาครับ
นี่
แมนเป็นยาน้ำนี่
อ๋อเป็นยากัน
แมน
โอ้มีแต่ยาพี่น้องเลยนี่อันนี้บักเขียบนี่ก็เป็นยากันนี่บักอันดำๆนี่บักเขียบดำเขาเอิ้นหยังก็
ก็บ่เก็บดำ
บ่เอาไปฝนบ่
เอาไปผล
เอาไปฝนเป็นยากัน
เป็นยา
นี่
อย่ากินหลายเป็นนิ่วครับ
นี่ล่ะ
มันอุ่นหลาย
เออนี่ล่ะเพิ่นว่ามัน อ่ามันนอกคอกนานี่ล่ะคอกนาของแท้เลยเห็นบ่นี่
บ่คอกงัวครับ
เออคอก <laughs> เอาอยู่นาเด้อาจารย์
คอกงัวนา
คอกงัวนาเออ
คุณน่ะคุณน่ะ
ไสไส
คุณน่ะ
อู้มักหยังนั่น
บักงูงิ้ว
บักหูหิวบ่
แม่น
เออบักหูหิวพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบักหูหิวสุกตัวน่ะ โอ้พุ่นน่ะบักหูหิว อืมไว้พาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
เจอบักงูงิ้วครับ
ท้องไร่ท้องนา
เอาทากันได้ครับ
นี่นี่เจ้าของนาเพิ่นนี่เบอร์เก่าพี่น้อง
โอ้ยเอาเอาเอาทากัน
อืมนี่ล่ะเบอร์เก่า บ้านนี้ยังก่อนนะอาจารย์
ฮะ
บ้านยังก่อน <laughs> สามรอบ
น้องไรน้องไร น้องไล่
เออบ้านบ้านหนองไร่เออ บ้านหนองไร่ อำเภอ
ชุมพวง
ชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ที่กลางเต็นท์พุ่นนะโอ้
ทางเป็นรถนั่นเนี่ย
นี่เมื่อกี้เขาย่างไปพุ่นละมา กางเต็นท์ได้ เออต้อนรับนักท่องเที่ยวมา
แต่ถ้ามันแต่ถ้ามันน่าสงสารป่วยแล้วกัน
นอนไร่นอนนาได้
มันสิว่า
นอนดมขี้ดินธรรมชาติโอ้ย
อยู่ไกลของว่านะ เนี่ยต้นกระเดาเลยครับนี่
เฮ้ยต้นกระเดาเป็นยากันนี่กระเดาคมเลยโอ้เวลาแตกหันมา
บ้านอ่าภาษาลาวเอิ้นกระเดา
กระเดาบ่
บ้านภาษาลาวเอ้ยภาษาไทยเอิ้นสะเดา
อืมกระเดากระเดาสะเดา มีหลายต้นต้นนะ
สะเดากระเดา
เอาไปละครับ
แปลว่าร้อนในภาษาเขมรแปลว่าร้อน
อืม แปลว่าร้อน
อ่าภาษาเขมรแปลว่าร้อน
อืมกระเดานี่บ่
แม่น
โอ้เดี๋ยวมันแม่นอยู่ พวกเอาไปไปจ้ะ
ต้นสะแกน่ะนะรู้จักว่า
ใช้สแกโอ้คุณ
เนี่ยต้นกิน
มีแมงข้ามอยู่แต่ต้นน่ะ
มันข้ามอยู่
แมงข้ามอยู่ ศิลาสะ ธรรมชาตินี่เนาะ โอ้ยหว่านแหนี่เอาปลา กินขอบสาเลยแล้ว
นี่เล็บแมวเล็บแมวพระอาจารย์เนี่ยกินได้นี่ นี่เล็บแมวครับ
โอ้นี่เล็บแมวนี่
โอ้กินได้ครับนี่เนี่ย
โอ้พี่น้องครับเล็บแมวนี่โอ้กินให้เบิ่งเลยนี่
อืม อืมอืม กินเบ้างนะครับ
กินให้เบิ่งเลย
อาจารย์จัก
มีมีคนเคยกินไหมครับเล็บแมวนี่
อืมเล็บแมวครับ เคยกินครับ มันจะหวานหวาน เนี่ยโอ้บ่ได้กิน
อ๋อ คือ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 ว่าเล็บแมว
ยี่สิบปีเนี่ยบ่ได้กินเลยเลยครับ
ว่าคือว่าเล็บแมว
เล็บแมวบ่
อืม
อันอันน้ำท่วมแมวมันจะ
น้ำน้ำคือแมวนี่เนาะคือจังเล็บนี่เนาะ
เนี่ยอาจารย์รู้จักเนี่ย นี่
เล็บแมวเล็บแมวจัง
แม่นเล็บแมว
มัน เล็บแมวสองคน
โอ้หากินยากดิเนี่ย
เออ
หายากไม่กินยี่สิบปีเลยครับนี่ มันเคยมากลับบ้านกันที
อ๋อ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สามสิบ
ร้อยร้อยกว่าแล้วครับ
ร้อยกว่า
นะครับไปทางบนนะ
เออ ลอยกลัวลอยกลัว
อืมหากินยากอยู่เลยนะ
หัวข้างคนไทยเมื่อไหร่มันมี ผสมมันกิน
โอ้บ่ได้บ่ได้เอาอันนั้นไปบ้านให้ปลาอย่างขึ้นเต็มเลย
เอา
กูอยากอาบน้ำเด้อนี่
ฮะ
เอาที่ละจานเอาที่ละโดดโดดโดด
จับจับ ฮะไปอาบได้ปะ
โดด
อาบได้
สมัยยังหน่อยกระโดดเลยได้นี่ มีปิงมาจานนี่
บ่ครับมัน
โว้ย
โอ้พูดอะ
อย่าไปถามหามันครับ
ธรรมชาติท้องไร่ท้องนาพี่น้อง
ขึ้นมาเนี่ยลังดำเลยเหรอ
บ่ได้เอาเนี่ยมามาจากแผงนี่ต้องถามพอ
พูดอะโอ้เราเป็นโคกำลังอะไร
เนี่ย
อาหาร
อันหน้าอาจารย์มัน
เพิ่นกำลังพัฒนา
บ่อันนี้น่าจะไม่
ว้าคุณภาพห่วยคนไหน
ไม่ต้องใส่
พูด
บ่ได้เอาอาหารว่านซื้อตัวนี้
โอ้นี่กระสาขึ้นนะ
อาหารว่านมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มเลยเนี่ย
เลิกแล้ว
บ่เลิกหรอ
บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยท้องไร่ท้องนาพูดอะ
นั่นน่ะข้าวปัญหา ยิ่ง ทุกอย่างบรรยากาศยังดีครับโล่งโอ้บรรยากาศยังดีเลย
อืม
ย่างไปเลยพระอาจารย์
ฮะ
กำลังแดดร้อนๆย่างไปเลยครับ
ย่างไว้นำกันตัวเนาะ
บ้ามึงไป
พูดอะไก่ไก่ไก่หุ่นไก่หน้านี่นี่มันไก่ปลาเนี่ย
อากาศมันสิฮ้อน
ไก่หน้า
อย่าไปท้ายเขาแพงนะครับ
เห็นบ่
เนี่ย เดี๋ยวหน้าเขาจับด้วยใช่หน้าเขา
นั่นแหละถ้าคุณอ่ะนี่เป็นหวยนะมั้งที่เขาปล่อยน้ำลงออกอ่ะ ที่เขากำลังจับปลาน่ะ
เออจับจังไดเจ้าของนาเพิ่นนี่ นี่นี่ เออเจ้าของนาเพิ่นพามาเลย เออกอไผ่
ลงไปบ่ล่ะ มันต้องมันจะต้องต้องแรงๆเนาะ ตอนนี้เขาข้างหมูเด้
อืม
เอาแหลงไปความรวดมาแต่เช้า จัดจะใช้วานป่าหรือเปล่า
ไปเบิ่งสระเบิ่งปลาบ่ล่ะผมจะหาอาหารก่อน
ไปที่ล่ะ ไปไป
พี่นางขาผมผมหาอาหาร
มันก็
อืม
พอเราหาอาหารเฉยๆนี่
ย่างสัตว์นี่หรือเปล่า
ลัดไปไม่ได้บ่
นี่นี่ย่างไปนี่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 ครับนี่ ไปเบิ่งคนนี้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 
ฮะ
คนนี้คนนี้
มาเราก็เราไปไหว้ความเนี่ย
โอ้
อาจารย์
ขึ้นไหม
ยอดต่ำๆเนี่ยแต่มันยอดเขาเรื่องเนี่ย
ขึ้นเลยเดี๋ยวผมจับข้างล่างให้
โอ้นี่ครับธุรกิจมืดเด้นี่
โมแมน
ฮะ
โมแมน
มาดิ
แม่นธุรกิจมืดเด้นี่
โมแมน
เผาถ่านเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีครับเด้อนี่ อี พี สองเด้อพี่น้องเด้อนี่ อี พี สองฝากติดตามเนี่ย อ่ากดไลค์กดแชร์ให้นำ อ่าสนับสนุนกัน เออ ยูทูบเบอร์ใหม่
โอ้ยเอาเอาผมเป็นเพื่อนเหรอบ่
เออผู้ติดตาม ฮะ
ผมเป็นเพื่อนเหรอบ่
เป็นแล้วเป็นแล้วอาจารย์คนที่ร้อยพอดีเหลืออีกเก้าร้อยไว้ถึงพันน่ะ
โอ้ยได้ว่าอาจารย์ตลาด ไปเบิ่งต้นทุนครับฮะ
มันบ่ถึงยามมันเดมบ่ออก โอ้ต้นกระเดาพี่น้อง
นั่นนะครับจะไปหาผู้โดยสารกันเลย
ไปย่างไปทางพี่เฮา
ผมไปหาเงี้ย
เข้าป่าเข้าดงพี่น้องไปเบิ่งปลาไปเบิ่งสาปลาเพิ่น
อยู่แถวๆมหาลัยมีบ่ จัด
อะไร
ต้นกระเดาสังเกตเห็นใกล้ๆ
เครื่องเขากระโดงเด้อ
มีแต่มีแต่กระเดาแห้งแล้วแต่บ่ค่อยมียอด
หัว พระอาจารย์มีเงินบ่
นะ
มันมีเงินจริงก็เดี๋ยวครับมาเลย
อืม
โอ้ตื้อเอาดอกนั่นมาเลย
แม่น
ไปแวะตลาดนี่ก็ได้ตัวนี่
ป้าไม้นะผมรู้จักป้าไม้นะ
อืม
เอามาให้เขาเดียวครับอยากเฮ็ดเสียจริงก็เดี๋ยวบ่ต้องไปย่างยากมือ
โอ้เขาเก็บหาให้เลยบ่
เดี๋ยวหาให้เลยครับ
โอ้แม่นแล้ว
แม่นรู้จักป้าไม้ดีสิ
แม่นแล้วมีมีมันนี่โอ้โหดอกบัวแดง
ไทยลูกจันจะใช้มันน่ะ
แม่นโพด
ป๊าดโถนี่สระพี่น้องเอ้ย
อยากอาจารย์ตลอดเสีย
โอ้ยเป็นตามีปลาหลาย เดี๋ยวมันกำลังไปเอาหัวอาหารปลาอยู่ เมื่อต้นกระเดากันพี่น้อง อาจารย์นี่ต้นหยังนี่ อาจารย์ ต้นนี้หยังนี่อาจารย์ นี่ต้นหยังนี่
ต้นดูต้น
ต้นประดู่บ่
ต้นประดู
ที่เขาเอาไม้ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังแม่นอยู่บ่
แม่ครับเนี่ยงาม
โอ้ต้นประดู่พี่น้อง นี่ บ้านนอกคอกนาคอกงัวพี่น้องนี่ล่ะ วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาบ้านบ้านเรา
ปล่อยไฟผม
ธรรมชาติมีความสุข
เป็นคนปล่อยไฟ
อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา เอ้าเพิ่นคือจั่งให้ย่างไปทางพู้นบ่แม่นบ่ พู้นเด้เพิ่นย่างลงไปพู้นเด้
เฮ้ย พูนพูน
ทางพี่เพิ่นบ่ได้ย่างพู้นเด้จาน มาพี่
เอามันออกมาหมดไหม
เอาเขามาใหม่ติล่ะ
เอามาไหม
<laughs> เขามาพี่
พี่เอาไปนี่
พู้นทางพู้น โอ้พู้นน่ะ
นี่ขาหัวครับ
ธรรมชาติดีคักเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำแห้ง
มาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง นี่ล่ะ ย่างชมซื่อซื่อเด้ออาจจะบ่มีคอนเทนต์ เฮฮาปานใด พาชมทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติซื่อซื่อย่างเบิ่ง ธรรมชาติ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาเห็นก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อ อี พี หน้าจะพาไปไสก็ ฝากติดตามแหน่ นี่ เข้าป่าเข้าดง นี่ก็ต้น ต้นสะเดาเนาะอาจารย์เนาะ ต้นสะเดาจะบ่ค่อยมียอดปานใดนี่ มันมียอด มันจะมาเป็นช่วงๆคือกันยอดมัน สะเดานี่ก็ดี พู้นนะหลายต้นเดะ มันเป็นยาระบายคือกันบ่แม่นบ่อาจารย์ โอ้พู้นไก่เพิ่นงามเดะพู้นน่ะ พู้นน่ะโอ้มันไก่ตีบ่นี่พู้นน่ะ โอ้ย ตัวงามนะไก่เพิ่น เสียงนก เสียงนกนกปูปีกพู้นน่ะโอ้
เขามาหาปลา
ธรรมชาติ
ต้องการเขาจะกิน
นกกดก็มีเนาะนกกด นกกดนกกด อืม ย่างเบิ่งพี่น้อง ย่างเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น พู้นน่ะโอ้ กว้างขวาง ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเพิ่นพู้นน่ะ โอ้พู้นน่ะงัว งัวก็วิถีชีวิต ชาวไร่ชาวนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้ว ยามนี้ ฤดูกาลเกี่ยวข้าวก็ผ่านพ้นไปแล้ว เฮ็ดหยังล่ะอาจารย์ เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังอะ มุดไปทางไหนล่ะนั่น
ตอนนี้เหรอ
ฮะ
ตอนนี้เหรอ
เออ อ่า อี พี นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อี พี สอง มาทุ่งไร่ทุ่งนา อี พี สองเด้อนี่เด้ออ้าว ฝากไว้ส่ำนี้ละฝากกดติดตามนำแหน่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้สนับสนุนกันส่งเสริมกัน